ดีค่ะ วันนี้นิชาจะมาแชร์ เคล็ดลับทำอย่างไรให้ธุรกิจการงานการเงินของเราดีขึ้นเงินไหลนองทองไหลมาลูกค้าไหลมาไม่ขาดสาย นิชาปฏิบัติมาสิบกว่าปีแล้วคือเห็นผลชัดเจนก็เลยอยากจะมาแชร์ค่ะ ง่ายๆคือคิดดีพูดดีทำดีถือศีลห้าทานมังสวิรัติดูแลคุณพ่อคุณแม่คือพระในบ้านอันนั้นสำคัญมากนะคะ ต้องดูแลพระในบ้านแล้วเวลาเห็นใครได้ดีมีเงินมีทองคือชีวิตเขามีความสุขเราก็ดีใจกับเขาด้วยอย่าอย่าอิจฉาริษยาหรืออย่าอย่าไปหมั่นไส้เขานะคะคือดีใจจากใจจริงแล้วถ้าเราดีใจแล้วก็ สิ่งดีๆเหล่านั้นจะกลับมาหาเราเชื่อเถอะนิชาทำมาแล้วคือเห็นผลจริงๆและอีกอย่างหนึ่งคือเวลา เวลาสวดมนต์ให้แบ่งเงินจากที่เราทำงานได้แล้วแต่ตามศรัทธานะคะแต่อยากให้ทำทุกวัน ให้ใส่กระปุกหลังจากสวดมนต์เสร็จใส่กระปุกทุกวันเลยแล้วสะสมเอาไว้เวลาใครมาบอกบุญหรือเราอยากจะทำบุญเราก็เอาเงินในกระปุกนั้นไปทำบุญ หลังจากที่ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและก็ลูกค้าทุกท่านทุกคนที่มาอุดหนุนเรา อธิษฐานให้เขาอยู่ดีกินดีเงินไหลนองทองไหลมาให้เขา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลย แล้วเขาจะกลับมาอุดหนุนเราอีกเชื่อเถอะว่านิชาทำมาแล้วได้ผลจริงๆค่ะแล้วถ้าใครอยากจะลองไปทำดูก็ลองดูได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเห็นผลอย่างไรก็มาบอกนิชาบ้างนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นิชาฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะและต่อไปนิชาจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆที่นิชาได้ ทำมาแล้วแล้วก็เห็นผลนะคะถ้าใครอยากรู้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะและนิชาขออวยพรให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเงินไหลนองทองไหลมาธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ